สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าอีกเช้าหนึ่งในวันนี้ที่เราได้เจอกันพบกันที่นี่นะคะ ก็ใน โซเชียลนะคะ เรามักจะเห็น option ของตัวที่บอกว่าให้กดหัวใจนะคะแล้วก็ให้กดติดตามนะคะ แต่วันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะบอกเราว่าให้เรากดหัวใจแล้วก็กดติดตามพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในวันนี้อยากจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบเก้า นะคะ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราจะหนุนใจในเช้าวันนี้นะคะ แต่เราจะไม่ได้อ่านทุกข้อนะคะ ยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเก้า เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ ทรงสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามนะคะ ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเรานับย้อนไปที่เราได้เฉลิมฉลองพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนะคะ วันนี้เป็นอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สาม สาวกของพระเยซูก็เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สาม ในช่วงเวลานั้นที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ พวกเขาก็มีความว้าวุ่นใจ ต่างคนต่างก็กระจัดกระจายไปตามวิถีของตนเองนะคะ ในข้อที่สาม ซีโมนบอกเขาว่าข้าจะไปจับปลา เขาทั้งหลายจึงพูดกับท่านว่าเราจะไปด้วย แล้วเขาก็ลงเรือแต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลย ข้าพเจ้าหัวข้อในวันนี้ว่า รักและติดตามเนาะ บอกไปแล้วนะ แล้วก็ประการที่หนึ่งเนี่ย ข้าพเจ้า ให้หัวข้อในข้อที่หนึ่ง พระเยซูทรงเพิ่มพูน พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้กับเรา ในวันนั้นสาวกไปจับปลา และจับปลาไม่ได้นะ ตามที่เราได้ ได้เคยเรียนรู้มาแล้วนะคะ บอกว่าเมื่อพระเยซูไปปรากฏกับพวกเขา พวกเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นพระเยซูนะ พระองค์ตรัสว่า ลูกเอ๋ยมีปลาบ้างหรือเปล่า เขาตอบว่าไม่มี แล้วพระเยซูก็บอกว่าให้เขาหย่อนอวนลงไปด้านขวา แล้วจะได้ปลามาบ้าง แล้วเขาก็หย่อนอวนลงไป แล้วเขาก็ได้ปลามาเป็นอันมาก ใน เวลานี้นะ เราเห็นว่าพระเยซูไม่ได้ถามเขาว่าลูกเอ๋ยเจ้าขาดอะไรนะ แต่พระเยซูคริสต์ทรงเพิ่มพูนจากสิ่งที่พวกเขามีนะ พวกเขามีไม่ไม่มีปลาแต่มีอวน พระเยซูคริสต์บอกว่าให้หย่อนอวนลงไป แล้วเขาก็หย่อนลงไป แล้วก็ได้ปลาขึ้นมา บางทีเรามักจะ มองข้อจำกัด ของสถานการณ์ต่างๆ เราว่า เอ๊ะ สถานการณ์อย่างนี้ต้องเป็นไปไม่ได้แน่ๆ แต่พระเยซูคริสต์ทรงทำได้นะคะ เราจำเหตุการณ์ของ การเลี้ยง ห้าพัน คนนะคะ เลี้ยง ห้าพัน คน ซึ่งจะเป็นหมื่นๆคนด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่ได้นับผู้หญิงแล้วก็เด็กๆ นับเฉพาะผู้ชาย ห้าพัน คน ในมาระโกบทที่ หก ข้อที่ สามสิบแปด นะคะ พระเยซูตอบพวกเขาว่า พวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อนไปดูซิ เมื่อพระเยซูบอกให้สาวกจงเลี้ยงพวกเขาเถิด พระเยซู ไม่ได้บอกว่าขาดอะไร เหลืออะไรมีไหม แต่ พระเยซูบอกว่าไปดูซิว่ามีขนมปังกี่ก้อน และในนั้นก็มีขนมปังอยู่ ห้าก้อนกับปลาสองตัว ทุกคนทานอิ่มและเหลือ สิบสองกระบุงนะคะ เหลือเฟือพระเจ้าอวยพระพรจากสิ่งเล็กน้อยที่เรามีให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแต่เราขจัดความกลัวของเราออกไปนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่า ค่ำแล้วจะต้องรีบกลับไปหาอะไรทานนะคะ ใน ในตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกลับบ้านไม่ทัน หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องอดอาหารเย็น แต่พระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์ในเวลานั้น พระองค์เพิ่มพูนให้กับพวกเขาทุกคนได้ อิ่มหนำสำราญ แล้วก็มีเพียงพอที่จะแจกจ่ายเผื่อแผ่ให้กับ ผู้อื่นด้วยนะคะ ที่เราจะไม่กลัว เพื่อที่เราจะไม่พลาดจากพระพรของพระเจ้าด้วยเหตุความกลัวนั้นนะคะ เราเห็นจาก ในสองพงศ์กษัตริย์ด้วยนะคะ สองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่นะคะ พูดถึงเรื่องของหญิงม่ายที่เขาจะต้องขายลูกของเขาเพื่อชดใช้หนี้ เมื่อเอลิชาไปถึงนะคะ เอลิชาบอกว่าไงคะ ในข้อที่สองบอกว่า บอกฉันมาสิ จะให้ฉันทำอะไรให้ เจ้ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้างนะคะ ข้าพเจ้าก็เห็นตรงนี้ว่า เขาถามว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ นั้นนะ หญิงนั้นตอบบอกว่า มีน้ำมันหนึ่งไห น้ำมันหนึ่งไหนั้น ไม่ทราบว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไหเล็กไหใหญ่หรือไหนิดเดียวนะคะ ก็บอกว่ามีอยู่หนึ่งไห เอลิชาบอกว่าให้ ไปยืม อุปกรณ์ ถังน้ำไหจากที่อื่นๆโอ่งอะไรก็แล้วแต่ที่พอที่จะใส่ น้ำมันได้ ก็ยืมมาให้เต็มที่ แล้วก็ปิดประตูบ้าน แล้วก็เทน้ำมันลงไปในไห เติมแล้วเติมเล่าทุกไหทุกภาชนะที่มีอยู่เต็มหมด เมื่อเขาบอกว่าหมดแล้ว น้ำมันก็หยุดไหล พระเจ้าเป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้ วันนี้อยากจะบอกเราว่าพระเจ้าทรงเพิ่มพูนให้กับเราด้วย เราคิดดูว่าเรามีอะไรที่อยากจะให้พระเจ้าเพิ่มพูนให้กับเรา เราอาจจะทำโดยลำพัง อาจจะผิดพลาด อาจจะไม่เพียงพอ แต่วันนี้พระเจ้าถามเราว่าเรามีอะไร ที่อยากจะให้พระเจ้าเพิ่มพูน เพียงแต่เราวางใจในพระเจ้าและยอมรับรู้พระเจ้าในทุกวิถีทางนะคะ ประการที่สอง พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นฟูชีวิต ในข้อที่สิบห้านะคะ พระเยซูถามซีโมนว่าเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นฟู ซีโมนเปโตรอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาถอดใจแล้ว เมื่อเขาไปแล้ว เขาไปตกปลาแล้ว เขาไม่รับใช้พระเจ้าแล้ว พระเยซูคริสต์ถามว่าเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ วันนี้พระเยซูคริสต์ก็ถามเราว่าเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านั้นหรือ และพระเยซูคริสต์ก็คืนศักดิ์ศรีให้กับซีโมนเปโตรโดยที่บอกว่า จงเลี้ยงดูฝูงแกะของเราเถิด เมื่อเขาไปแล้ว แต่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นฟูเขาใหม่ ให้ใจเขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็มอบหมายหน้าที่ให้กับเขา เพื่อที่เขาจะดำเนินต่อไป ฟื้นฟูใจให้ มีกำลังใจขึ้นมานะคะ พระเยซูคริสต์จะทรงฟื้นฟูกำลังใจให้กับเราด้วยในเช้าวันนี้นะคะ และประการสุดท้ายก็คือ พระเยซูคริสต์ทรงเชิญชวนให้เราติดตามพระองค์ นะคะ ในข้อที่สิบเก้านะคะ บอกว่า บอกกับซีโมนว่าจงตามเรามาเถิด และพระเยซูคริสต์พูดประโยคนี้หลายครั้งในพระคัมภีร์ที่เราเห็นนะคะ บอกว่าให้จงตามเรามาเถิด ไม่ว่าจะเป็นมัทธิวคนเก็บภาษี ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายเศรษฐีหนุ่มนะคะ ที่บอกว่าให้ขายสิ่งของให้จงตามเรามาเถิด และพระองค์เรียกสาวกหลายๆคนว่าจงตามเรามาเถิด และวันนี้พระเยซูคริสต์ก็เรียกเราเช่นเดียวกัน ว่าจงตามเรามาเถิด ถ้าเราได้ยินเสียงของพระเจ้า ให้เราตามพระองค์มานะคะ ไม่สำคัญว่าเราจะตามพระองค์มานานเท่าไหร่แล้ว บางท่านอาจจะตามพระเยซูคริสต์มา สามสิบ ปี สี่สิบ ปี แต่วันนี้อยากจะบอกเราว่าให้เราติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า โดยผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้ามานานแล้ว ให้เรา ไม่เว้นระยะห่างในการติดตามพระเจ้า ติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดทุกวัน ถ้าเราไม่ทราบว่าเราจะติดตามพระเจ้าอย่างไร ขอพระเจ้า อธิษฐานขอพระเจ้า ให้เรามีความเข้าใจว่าเราจะติดตามพระเจ้าอย่างไร และเราก็ศึกษาจากผู้ที่เขาติดตามพระเจ้าแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้อยากจะบอกเราว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเรียกให้เรารักแล้วก็ติดตามพระองค์ พระองค์จะเป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้กับเรา พระองค์จะฟื้นฟูจิตใจให้กับเรา ถ้าเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความใกล้ชิด ในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า เพราะสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ พระเจ้าให้ชีวิตเราและเราจะติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะเป็นกำลังเรา พระเจ้าไม่เพียงแต่ให้อภัยเรา แต่พระองค์ทรงฟื้นฟูจิตใจของเรา พระองค์ไม่เพียงแต่ให้เราเชื่อ แต่พระองค์ให้เราติดตามพระเจ้า และพระองค์ไม่เพียงแต่ให้เรามีชีวิตใหม่ และพระองค์ก็ยังให้เรามีเป้าหมายในอนาคตด้วย เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงหนุนจิตชูใจเราในเช้าวันนี้ ให้เรารักพระองค์มากยิ่งขึ้น และให้เราติดตามพระองค์มากยิ่งขึ้น ค้นหาของประทานของเรา เพื่อที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ที่พระองค์จะทรงเพิ่มพูนความสามารถให้กับเรามากยิ่งขึ้น เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ และขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูจิตใจสำหรับผู้ที่หมดกำลังใจหรือท้อแท้พบกับปัญหา ขอพระองค์ทรงเป็นกำลังของทุกคนในเช้าวันนี้ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน